วันนี้เรามาทำความรู้จักวัชพืชที่แบ่งออกตามลักษณะของลำต้นและใบ และลักษณะการดำรงชีวิตนะคะ ได้แก่ 1. วัชพืชแบบใบแคบ โดยทั่วไปเนี่ยจะมีลักษณะใบยาว เส้นใบขนานกับตัวใบ ลำต้นกลม มีข้อปล้อง เห็นได้ชัดเจน ตัวอย่างเช่น หญ้าปากควาย หญ้าข้าวนก หญ้าคา หญ้าตีนนก หญ้าขจรจบ เป็นต้นนะคะ 2. วัชพืชใบกว้างค่ะ ใบจะมีลักษณะกว้างมากกว่าใบแคบ ตัวใบอาจจะมีรูปร่างหลายแบบ เช่น รูปไข่ รูปกลม รูปแฉก เป็นต้นค่ะ เส้นใบจะสานเป็นร่างแห ตัวอย่างก็คือผักเบี้ย ผักโขมหนาม ผักเสี้ยนผี เป็นต้นค่ะ 3. วัชพืชประเภทกก เป็นวัชพืชใบเรียวยาว ประเภทใบแคบ ไม่มีข้อ ไม่มีปล้อง เช่น กกขนาด กกสามเหลี่ยม แห้วหมู เป็นต้นค่ะ 4. วัชพืชประเภทเฟิร์นนะคะ เป็นพืชไม่มีดอก ไม่มีเมล็ด ขยายพันธุ์ด้วยสปอร์ค่ะ ชอบขึ้นในน้ำที่ชื้นมีน้ำขัง เช่น ผักแว่น ผักกูดนา จอกหูหนู เป็นต้น และสุดท้ายนะคะ เป็นวัชพืชประเภทสาหร่ายค่ะ สาหร่ายไฟตะไคร่น้ำเป็นต้น ฝากสาระดีๆจากร้านหลีเม้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ